สวัสดีครับจากไอวาและบิดฟาร์มนะครับ วันนี้ว่างๆเรามาอัปเดตฟาร์มให้ดูนะครับผม ช่วงนี้ก็เตรียมตัวย้ายนะครับ ตอนนี้ทั้งหมดที่ฟาร์มก็น่าจะประมาณ เกือบ100ตัวครับผม ก็ช่วงนี้อากาศร้อนหน่อยครับ ก็จะเปิดพัดลมให้น้อง ทั้งวันนะครับ2ตัวใหญ่ครับผม ชุดนี้เป็นใจแอนนะครับผม เป็นคอกไทยนะครับ ตัวนี้เป็น แม่พันธุ์นะครับ นี่ก็มีลูกโทนอยู่1ตัวนะครับ ยังไม่หย่านมครับผม ชุดนี้ก็เป็น นิวซีแลนด์นะครับ นิวซีแลนด์ White นะครับผม ยังไม่หย่านมเช่นกันครับ มีทั้งหมด2ตัวนะครับ จะ2เดือนแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็น New Black ครับผมเหลืออยู่3ตัวนะครับ นี่ก็จะเป็น Giant นะครับผม Giant Black นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ND นะครับ ให้ลูกมา1ตัวครับผม นี่แม่พันธุ์นะครับ นี่ก็พ่อพันธุ์ ND นะครับ กำลังน่ารักนะครับยังไม่หย่านมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เล็กนะครับ ร้อนครับ นี่ก็จะเป็นดำภูพานนะครับ ท้องครับผมยังไม่ได้คลอดครับ อันนี้ก็จะเป็นแคลิฟอร์เนียนะครับ นี่ก็เป็นไจแอนท์นะครับ นี่ก็จะเป็นดำภูพานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดำภูพานครับผม อายุ 3 เดือนกว่าจะ 4 เดือนครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ดำภูพานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเฟมิไจแอนท์นะครับ นี่ก็จะเป็นนิวซีแลนด์นะครับ นี่พ่อพันธุ์นะครับ นี่เป็นสายมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไจแอนท์นะครับผม นี่ก็นิวซีแลนด์นะครับผม นี่ก็จะเป็นไจแอนท์นะครับผม นี่ก็จะเป็นดำภูพานนะครับ อายุ 3 เดือนนะครับ ดำภูพาน นี่ก็จะเป็นดำภูพานนะครับ ตัวนี้ 4 เดือนกว่าครับ 4 เดือนกว่านะครับผม เป็นเพศเมียนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแคลิฟอร์เนียนะครับ อันนี้มาจากพี่เม้งเฮงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดำภูพานครับ 4 เดือนกว่าเหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นไจแอนท์นะครับ ไจแอนท์สีป่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแคลิฟอร์เนียนะครับ เป็นคอกแรกครับผม ที่เก็บไว้ 6 ตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นแคลิฟอร์เนียนะครับ กับไลออนนะครับผม นี่ก็ท้องอยู่นะครับ รอคลอดครับ เป็นพันธุ์เล็กนะครับ เอ้ย มินิเล็กครับผม มินิเล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนิวนะครับ นี่ก็นิวนะครับผม มีอยู่ 4 หน่อครับ นี่ก็จะเป็นมินิเล็กครับ รอคลอดครับ ตัวนี้เป็น ND นะครับ คลอดแล้วครับ มี 2 หน่อครับ ตัวนี้ก็รอคลอดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนิวนะครับผม เป็นสายมาเลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนิวนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ครับผม นี่ก็จะเป็นไจแอนท์นะครับ นี่ก็จะเป็นมินิเล็กนะครับ นี่ก็จะเป็นบาบิยองนะครับ ตัวใหญ่ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น Mini Rex ครับผม นี่ก็จะเป็น New Red นะครับ เพิ่งจะผสมนะครับผม อายุประมาณ 5 เดือนกว่าครับจะ 6 เดือนแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพันธุ์ Mini Rex นะครับ Mini Rex นะครับ ตอนนี้ก็ นิวนะครับ มีอยู่ 3 หน่อนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับผม ทำแบบระบบให้น้ำหนูครับ ก็ให้น้องกินตรงนี้ครับจะได้ง่ายๆ ก็ต่อยาวไปนู่นครับ ตอนนี้ตรงนี้รื้อแล้วนะครับผม ที่ถ่ายตรงนั้นจะมีกรงยาวอยู่นะครับ ทั้งหมดอยู่ 3 กรงครับกรงละ 4 ช่อง 12 ตัว กำลังรื้อครับ ยาวไปนู่นนะครับ